เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผม Star Zea Channal แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Pokemon Elite Redux กันเป็น part ที่ สี่ แล้วนั่นเองก็โอเคไปกันต่อเลยเนาะอยากขึ้น part ที่สี่มาแล้วก็ผมบอกเลยว่าซีรีส์นี้ยังได้อีกน่ายาวๆก็ก็น่าจะเหมือนเดิมโปเกมอนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมแหละก็คือประมาณยี่สิบตอนใช่ ยี่สิบ อี พี ก็ดูได้ยาวเลย ไปครับ บอกว่าคอนเทนต์โปเกมอนเนี่ยน่าเป็นคอนเทนต์รองของช่องผมไปแล้วนะมอนฮันรู้สึกว่าจะกลายเป็นคอนเทนต์หลักไปแล้ว โอ้พระเจ้าแล้วนี่คืออะไรกันเนี่ยทำไมแบบมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเลยนะ ผมรู้นะว่านี่มันไม่ใช่ที่นั่งมันคือลังเว้ยใช่แล้วทำไมเป็นนี้ อ่า ทำไมเป็นนี้ What อ่าโอเคมาครับงงๆเลยเขาปรับแมปอะไรเงี้ยไม่รู้อะมาเปิดมาตัวแรกโอเคเป็นไง เยี่ยมไปเลยสวยไม่สวยเปิดมาตัวแรกเจอลิง โอ้โหเปิดน้ำอีก โอ้โหบัฟอีก เออมันขี้โกง เปิดมาคนนี้มีขี้โกงเลยอะไรวะ อ่าเดี๋ยวซีขอดูหน่อยโอ้โหมีสองตัวที่น่ากลัวนะสามตัวเลยว่ะ ก็คือลูคาริโอไอ้นี่แล้วก็ตัวนี้ไอ้นี่มันมืดต่อสู้เลยนี่หว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่า เราผีเยอะ <laughs> ใช่เราผีเยอะมากแล้วก็พลังจิตก็เยอะเช่นกันเว้ย เออ เนี่ยผมมี ผีสองพลังจิตหนึ่ง เดี๋ยวขอหน่อยสิ มีท่าอะไรบ้าง อ่ะไอ้นี่ท่าไม่ค่อยน่าไม่ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ ไอ้นี่ก็ พิทฟอร์นี่ท่าอะไรวะ ท่าที่ท่าจนปีไหมแปดสิบโอเคจำไว้กันจะได้ระแวงไว้ก่อน แล้วมันติด อี วี โอ ไลท์กันด้วยเยี่ยมไปเลย ไอ้ฮะไอเวียนตัวนึงที่เราต้องระวังเพราะเรามีเอ่อธาตุบินหลายตัวมีธาตุบินทั้งสามตัว อันนี้อีกตัวนึงที่ต้องระวังเช่นกันผมบอกว่าลูคาริโอนี่ตัวโหดแล้วก็ติด Focus Blast มาด้วยเชื่อไหม ability เพิ่ม ability ของมันให้ผมเดาก่อนนะมันจะเป็น ability เพิ่มความแม่นยำของธาตุอ่าของธาตุนี่แหละ Focus Blast บลาบลาบลาเฮ้ยไม่ติดได้ไงวะ อ๋อนี่นี่อันที่สอง อ่า ไม่โดนบล็อกแล้วก็ไม่โดน Intimidate ไม่โดน Scare แล้วก็ Focus Blast มีทางฟาดโคตรโกง โอเคผมว่าผมสู้ได้โอเคผมเมื่อกี้ผมไปดูท่ามันมามันมี Fake Out เพื่อนผมจะ Protect เอ้าไม่ Fake Out อ่ะ เออ โอ้โหโกงโกงเกินมันมี skill นี่อัตโนมัติด้วยอ่ะ อุ้ย One Inch Punch Thunderbolt ไป โอเคสวยครับเก็บไปได้ โอเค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  เรารีเลียสสู้อ่ะเอ้าทำไมริโอไม่ทำงานเนี่ย โอ้โห ให้สู้ไงก่อน ไม่มีธาตุดินไม่ได้เอาธาตุดินมาเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ให้เล่นเหรอสองตัวเนี้ย มันติดสถานะอยู่เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยมันติดสถานะเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โดนเกียร์น่ะ ผมโดนเกียร์น่ะ อะไรวะ อยู่ดีก็ติดสถานะโคตรงง เออ เอ้ยโดนเกียน แล้วเนี่ย อ่าเรียบร้อยแตก อืมอ่ะซวยแล้วไงดีเนี่ย ผมซวยแล้วจริงๆเพราะผมไม่มีตัวธาตุดินที่มาให้ตีสายฟ้าเลยอะไรเงี้ย ไม่มีเลย อ๋อมีเฟกเอาเหรอ อ่ะงั้นเพลัชไป โอ้ยไม่ตายแล้วก็ไม่ช้ากว่าใช่ไหมอ่าตายโอเคนึกว่าจะไม่ตายแล้วกด Shadow Sneak ใส่ โอเคครับตัวต่อมา ลูคาริโอ สวยแล้ว ไม่มีท่าเหล็กใช่ไหมแล้ว ability ตีผีป่ะให้เดานะ ability อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ability ตีผีแล้วทำไมส่งตีลงมา Nasty Plot เหรอ ไม่น่าใช่ท่านั้นนะ ไอ้ ability ด้านล่างสุดมันคือ ability อะไรวะ ไอ้อย่าบอกนะว่าไอ้ Focus Blast มีทางพลาดนี่มันหมายถึง มันมันมันไอ้นี่ด้วยเหรอ อ๋อ Flash Cannon แล้วมันไม่มีตัวดีที่ ดีจริงๆเนี่ยคือทำไมต้องตัวนี้ เออผมว่าน่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะแบบ Flash Cannon เพื่อ เนี่ยมันไม่ตาย ไอ้ตัวนี้เราถึกแล้วผมติดไอ้นั่นไว้ด้วยผมติด Choice ไอ้ไม่ใช่ Choice Band ไม่ใช่ Choice มันเรียกว่าอะไรวะโอ้โห ability ลงมาควร เกือบตายเราเร็วกว่าสวยคูณสี่ไม่ตาย ผมติด item ไม่ได้ให้มันเลยมันเลยถึกเนี่ยผมติด Assault Vest ให้มันเพราะถ้าติด อี โอ ไลให้มันก็จะไม่เนี่ยมันก็จะไม่ถึกเหมือนเดิม เพราะว่ามันเรื่องสุดท้ายแล้วไงเออไอ้นี่มันก็ติด อี วี โอ ไลไงมันเลยถึกผมลืมไป รับไปซะ L S L slash S slash นี่คือเข้า hit damage ไปสิบสามโคตรรุนแรง ตัวสุดท้ายครับโอเคชนะได้ชนะได้ไม่ยากไม่ยากยิมคนนี้ ผมรู้สึกว่าผมเตรียมเตรียมทีมมาดีเขาเรียกผมเตรียมทีมที่โคตรมั่วไม่ starter เรากากกากมากๆไอ้จุ๊บโทไอ้จูไคอ่ะโคตรกากผมก็ไม่รู้เหมือนกัน starter เก่งก็มีไอ้มัดคลิปก็เก่ง บาชาโมก็เก่งทำไมผมเลือกไอ้ตัวเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่แต่ผมเลือกตามความชอบของผมไง คือถ้าคุณดูช่องผมมานะดูคลิป short มาด้วยคุณจะรู้ว่าผมชอบไอ้ตัวนี้เออ นะนอยเวิร์นนอยแบทเก็บไปโอเคชิวครับนอยแบทเรา ไอ้นี่แค่ร่างหนึ่งนะให้มันอีโว ใช่ โอเค ชิวๆได้ฮิปมอชานมาด้วย โอเค แล้วก็ชนะยิมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอดูหน่อยแล้วกัน ว่าตอนนี้ยูได้บ้าง ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วนิดนึงก็ก็มีเยอะอยู่ ใช่มีเยอะอยู่ ไอ้นี่ level up ไปเลยครับ มันไม่ได้อีโวแล้ว level up ไปงั้นแหละ ผมว่าจริงนะทีมมันก็ได้แล้วนะเฮ้ยได้เกม bug <laughs> มัน bug ไอ้นอยแบทน่าจะอีโวเนาะนอยแบทเรา ไอ้นี่น่าจะไม่ได้ไปต่อเพราะมันแพ้ยิมต่อไป ไอ้นี่ก็ติดสถานะงงๆ ใช่ งงมาก โอเคอีโวได้ โอเคอาราคาเซมคุณได้ไปต่อครับ ถ้ามันไม่ได้อีโวผมว่าผมอาจจะเบรกมันแค่นี้เพราะว่า ยิมต่อไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก เพราะมันเป็นยิมสายฟ้า คุณต้องเร็ว ไม่คุณต้องกันดินได้ คุณถึงจะรอด แต่เชื่อป่ะ มันมีตัวหนึ่งที่โคตรโกง โคตรแย่ มันชื่อว่า <coughs> มันมีชื่อว่า ไอ แม่เหล็ก ใช่ ไอแม่เหล็ก <laughs> จำชื่อไม่ได้ ไอแม่เหล็กถ้าถามว่ามันโกงยังไง ความสามารถของมัน ผมจำได้เลย ผมจำได้เว้ยว่ามันโกงขนาดไหน มันมีความสามารถก็คือ มันสามารถตีตามจำนวนหัว และเป็นธาตุสายฟ้าได้ตีก่อนแน่ๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ถ้าเราไม่เร็วพอ โคตรโกง โคตรแรง โคตรโหด อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไรนะ ผมลืม ตีสองรอบปะพี่พี่บอล งั้นผมเอาอันนี้ดีกว่า speed มันก็น่าจะเร็วอยู่แล้ว ไอตัวนี้ อู้ ตีสองรอบเลยเหรอ รอบที่สองจะแรง แรง damage แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็ใช้ได้นะ เออ ในขอดูท่าหน่อยสิ บลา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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มี liquidation ด้วย มีไดโอเค return return ไม่เอาดีกว่า อยากได้ท่าที่มันชนะทางหลายๆทางบ้าง ยูเทิร์นแล้วกันนะครับ เอาเผื่อไว้ใช้หนีอะไรเงี้ย เออ แรงด้วย damage ไอเนี่ย ไม่มีท่าดินเหรอ ไม่มีก็ช่างมัน เอ้ผมเอา Secret Flare ไว้ตีนั่นดีกว่าวะ ไว้ตีไอ้แม่เหล็กเนี่ยเผื่อมันจะได้สู้แม่เหล็ก ใช่เดี๋ยวห้าสิบเขาโปรเจกต์โวไอ้นี่ใช่หินเมกาปลาปลาปลา โอเค ผมขออนุญาตจัดทีมใหม่แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ตัดไปที่ผมจัดทีมเสร็จ อ๋อ กำลังจะว่า ไอ้ลุงหาย ชิบไก่แล้วลุงหาย ไม่ใช่ครับ ลุงบินไปรอเราที่เมืองนู้นแล้ว โอเค อ่ะ อีโวนอยแบตแล้วกัน แล้วผมบินไปเมืองนั้นก่อนแล้วกัน ผมค่อยตัดคลิป แล้วก็ ตัดไปตอนที่จะได้สู้ยิม มันไม่ดิก็น่าจะต้องเดินทางไปก่อน ใช่ แล้วค่อยสู้ทีหลัง ก็น่าจะประมาณนี้ นี่ครับ จุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิต จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนอยแบท อืม อวย อวย อวยยศเต็มที่อ่ะ ผมบอกเลย เป็นหนึ่งในตัวอวยของผมเนี่ย นอยแบท โอเค งั้นเอาเป็นว่าตัดไปตอนผมจัดทีมใหม่ทำอะไรใหม่เสร็จแล้วแล้วกันนะ โอเค ไปเลย อ่า ตอนนี้ผมว่าทีมผมมันเก่งสุดๆไปเลย เพราะผมได้นอยแบทมากลายเป็นนอยเวิร์น ผมรู้สึกว่า พลังผมแบบมันเพิ่มขึ้น มันฟื้นฟูแบบมัน โอ้โห overpower จะจัดเลย มาที่ตัวแรกครับฮิตมอนชาน วันนี้จะมี ability หลักๆของมันเลยก็คือ ability ที่ถ้าหมัดจะต่อยสองรอบนั่นเองนะ ซึ่งรอบที่สองจะแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่เหมือนกับนอยแบทที่มันแรงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ แล้วก็ถ้า super effective มันจะไม่มีทางพลาดแล้วก็แรงขึ้นอีก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็บอกเลยว่า ต่อยหมัดหนึ่งหมัดหมัดท่าต่อสู้ใส่ไอ้เหล็กก้อนนั้นทีหมัดเดียว สองรอบโคตรแรง จุกจุกผมบอกเลย แล้วก็ท่าหมัดนะ มีโอกาสขึ้นเข้าคูณห้าผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยผมติด speed ให้มันอย่างเดียวเลย แล้วดูท่า ผมกะแบบไป Fake Out ใช่ไหม แล้วก็Drain Punch ไม่ก็ Fire Punch ไม่ก็ท่าดินใส่มันเพราะมันจะโดนดินคูณสี่เว้ยไอ้นี่นั่นเป็นท่าต่อยใช่ไหมมันเขียนว่า Fist ที่แปลว่าหมัด F I S T เนี่ยนั่นเป็นท่าต่อยเนาะ ต่อมาครับไอ้นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ก็แค่ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยว่ะ ใช่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย นอยแบทครับที่ Evo มาเป็นนอยเวิร์แล้วตอนนี้ผมติด Sick Scarf ให้มัน ซึ่งจะเป็นไอเทมที่เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีธาตุ normal แล้วก็ อ่าส่วนอย่างของมันก็คือ ability ของมันเนี่ยโคตรดีเลย ก็คืออย่างแรกครับลองบ้องถ้าเสียงแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสทำให้ติดมึน แล้วก็ ability สองจะได้เปิดก่อนใน turn แรก ability สามอันนี้ผมไม่รู้นะ น่าจะเป็น ability ที่ไม่โดน Stealth Rock แล้วก็ตีหินแรงขึ้นมั้งตีธาตุหินแรงใช่น่าจะประมาณนั้น อันสุดท้าย ability ตีสองรอบ รอบที่สองจะแรงแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเปลี่ยนชื่อ ability ทำไมก็ไม่รู้ stat ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ท่าก็เหมือนเดิมครับ มีประมาณนี้เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเป็น Heat Wave เว้ยเอาไว้ตีตัวนั้น มันก็จะมี Hyper Voice ที่ผมบอกว่า คลื่นเสียงหูแตก แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังขึ้นเสียงสองรอบ มีโอกาสติดมึนโคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตราย แถมมันจะทำไอ้นี้ได้เลยนะเว้ย ability ของมันเนี่ย อันนี้คือผมจัดไว้สู้กับยิมสายฟ้าเฉย แต่ว่า ability ของมันไม่ได้มีแค่นี้ มันจะมีตี้ที่เปลี่ยนธาตุ normal เป็นธาตุดิน เอ้ยธาตุบินและแรงขึ้นด้วย ซึ่งผมบอกแล้วว่าโคตรโหด ใช่ แต่ผมขอติดลองบ้องไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ต้องสู้กับยิมสายฟ้าเนาะ ต่อมาที่พายุไอ้ไอ้ก้อนทรายเดินได้ ก็มา ดูสิ ผมติดไอ้นี่ให้มันเบอรี่กันหลับ แล้วผมก็เอา stat มันประมาณนี้ให้มันตีเวท แล้วก็มีท่า Rest ให้มันจะได้ไม่หลับ จะได้หลับแล้วก็ฟื้นเลือดไง เออ ผมให้มันเล่นสายถึกเลย ส่วนโดลเพาก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามี ability ตีสองรอบเฉยๆแล้วก็มี levitate blah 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 เหมือนเดิมคล้ายๆเดิม ก็ speed กับ attack เหมือนเดิม ตัดสายท่าอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเดิม ไอตัวนี้ที่มันจะ comeback กลับมาอีกรอบนะ เพราะว่ามันมี ability ที่เอาไว้แก้ทาง อ่า ตัวที่ผมกลัวได้ ประมาณนั้น เป็นธาตุเหล็กและพิษ ถ้าคนอาจจะคิดว่า เอ้ยธาตุเหล็กและพิษเนี่ยจะไป เอ้ย หินและพิษเนี่ย จะไปสู้กับโปเกมอนธาตุเหล็กสายฟ้าที่ผมกลัวได้ยังไง ผมก็ขอบอกเลยว่านะ <laughs> ไม่อะไรวะเนี่ย ผมก็ขอบอกเลยว่า มันมี ability ability หนึ่งที่ทำให้มันสามารถต่อกรกับโปเกมอนธาตุเหล็กได้ โดยธาตุพิษนั่นเอง นั่นคือ ability Corrosion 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 เป็น ability ที่จะทำให้พิษของโปเกมอนของเรานั้นมีความรุนแรงมากขึ้น จนสามารถกัดกร่อนธาตุเหล็กได้เลยทีเดียว แล้วก็มี ability Toxic Spike เหมือนเดิม ก็ทุกๆอย่างก็คล้ายๆเดิมแหละ ต่อมาที่ stat ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ไปดูเอง แล้วก็ท่าก็เหมือนเดิมเป๊ะเลย ถ้าคุณยังจำได้นะ ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นร่างสุดท้ายแล้วทำให้มันจะเก่งมากๆ เช่นกัน ไปครับ ในเวลาไปตบคู่แข่งของเราก่อน ใช่ อ๋อผมลืมไป เราเนี่ยต้องสู้กับพวกแก๊งอาควาก่อน <coughs> Let's go อ่ะคนไหนสักคนเนี่ยมันจะให้ท่า อ่ะไม่ใช่เกียนเป็นให้โปเกมอนแทนเลเวลสามสิบเจ็ด หรือสามหกก็ไม่รู้อ่านี่ครับคนนี้ไม่เก็บเลยเป็นหินเมกาลาปาร์ตเอ็กใช่ แล้วก็มามันไม่มี Y เพราะเนี่ยมีมี X มี Y อะไรเงี้ยเออ มาตีลูกกระจักของมันกันเลย โอ้โหไม่น่าเอาท่านั่นออกไปเลยวะ เออไม่น่าเอาท่าไอ้ท่าสายฟ้าออกไปเลยเพราะตอนแรกมันมีท่า Thunder Punch ไว้แต่ผมมาบอกไปเพราะคิดว่าไม่น่าได้ใช้ ไม่เป็นไรท่านี้ก็ท่าดินเหมือนกัน นี่ชนะทางเหมือนกันด้วย ไง super effective ตีสองรอบด้วยท่านี้มันตีสองรอบทุกท่าอะคิดเอา หมัดดูเลือดเดินพัน นี่หมัดหนึ่งหมัดสองไม่ได้หมัดสองสาม แบบเย็บซ้ายแล้วก็เย็บขวาต่ออะไรเงี้ยไม่หมัดขวาให้แรงกว่านะแบบเย็บขวาแล้วก็เย็บซ้ายต่ออะไรเงี้ยโอเคมีไฟพันครับ เย็บขวาตูมแล้วก็เย็บซ้ายติด burn สวยโอเคอย่างน้อยก็ติด burn ไม่น่าตีแรงมาก โอ้โหเบาๆเป็นไงผมบอกแล้ว ทีมผมตาเนี้ยผมโคตรอวยเป็นร่างสุดท้ายกันทุกคน ใช่ไหมไม่ไม่มีเจโดลเพายังไม่ร่างสุดท้ายเป็นร่างสอง อีโวห้าสิบอะ เอาไว้หายจำคลิกอุ้ยแตกเลยโอ้ครีด้วยถ้าไม่ครีอาจจะรอดนะ ไปครับหน่วยแบทไปแสดงความสามารถของแกให้เขาเห็นซะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ท่าบินก็ตามใช่ Hyper Voice เป็นท่า normal เว้ยผมไม่ติด ability ที่ทำให้เปลี่ยนท่า normal เป็นท่าบิน เพราะว่าผมจะเอามา อ่าให้มันตียิมสายฟ้าได้ไงไม่งั้นคุณก็จะตียิมสายฟ้าไม่เข้าว่าคุณจะใช้ท่าบิน แต่ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนช็อตตายหรือเปล่าใช่เพราะว่ามันติดไอ้นี่ไว้ เพราะมันเป็นธาตุมังกรมันเลยไม่โดนธาตุสายฟ้าช็อตตาย เอาแล้วสู้ต่อเลยเอามาดิใครกลัว Foul Play โอ้โห เบาๆ Foul Play ไม่เข้า Shadow Claw สิ มันจะ Brave Bird Brave บง Brave Bird อย่างเดียวเลยปะ Shadow Claw ไม่เข้าตีเบาจริงๆเลย คือผมติดไอเทมกันเวทไว้อยู่ไงเออแล้วก็ตอนที่ผมสู้กับโพลูคาริโอผมรั่วมากเลยผมนึกว่าโพลูคาริโอตีกายภาพแล้วผมก็นึกว่าไอ้เกาะสีแดงพวกกายภาพ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็กันได้เหมือนกันแหละเออเพราะว่ามัน <laughs> มันกันเหมือนกันอ่ะมันกันสายเดียวกัน เพราะว่าโลคาริโอมันกดท่าที่มันเป็นเวทเว้ยผมก็นึกว่ามัน ตีกายภาพ แต่ว่าผมติดพังป้องกันเวทไว้แต่ผมก็เออช่างมันเถอะเอ้ย เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะอืมเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรผมอธิบายอะไรไม่รู้มั่วซั่วมากเลยขอโทษขออภัยนะครับ อธิบายอะไรมันโคตรมั่วซั่วเลย เอาตายซะแล้วไปเลยน้อยเวิร์นเรา เราจะเก็บความโหดของไอ้ตัวนั้นไอ้ไอ้นั่นแหละไปไปเล่นทีหลังเรานอยแบทไอ้นอยเบิร์นมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกัน ว่านอยเบิร์นเนี่ยสมเป็นตัวของผมขนาดไหน มีท่าถ้าโจมตีเพศเสียงตีสองรอบแล้วติดลองบ้องเลยติดมึนเป็นไงล่ะ ability ลองบ้องทำให้ท่าเสียงแรงขึ้นแล้วก็มีโอกาสติดมึนอ๋อสวยแล้วไอ้ที่เมื่อมันโจมตีหายไป เฮ้ย โอ้โห <laughs> ตีเบาลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็โดน Knock Off ตาย ตัวถึกจะส่วนใหญ่ตัวถึกของภาคนี้ตีแรงกว่าตัวที่มัน <laughs> บางๆตีเร็วนะเว้ยเออข้อเสียของภาคนี้นะ โอ้โหโดน Knock Off โคตรแรง ไปแล้วเบอร์รี่แกหลับ เอาไม่ตีไม่ติดอ่ะอ๋อไม่ตีติดแล้ว โอเค let's go มาต่อไปก็หัวหน้าแก เดี๋ยว มันไม่หิวใช่ไหม ใช่ไหมมันไม่หิว โอ้สวยแล้ว มันไม่หิวโอ้แล้วเปิดมาตั้งแต่ธาตุมืดเลยนะ เฮ้ยพี่ชายใจเย็นก่อนหลับมั่ง หลับใส่เลยผมว่าจะรอดไม่รอด สวยแล้วไงสวยแล้วไงสวยแล้วโอ้โหเลยแค่สองตัว เฮ้ยมันจะเอาอะไรไปสู้โอ้โหเขามีตั้งสี่ตัวผมเลยแค่สองเรียบร้อยครับได้แตกแน่งานนี้มีแตก ใช่งานนี้มีแตก อ่ะผม Protect ก่อนแล้วกัน ดูเชิงเป็นไงท่าคลัชจริงเว้ย งั้นผมขอใช้ท่า Dragon Claw สองรอบ ไม่ตาย เกือบตาย โดนคลัชสวนโอ้เกือบตายดีนะมี Focus Sash โอ้โดนลด defense อีกเยี่ยมไปเลย อย่างน้อยเราก็เร็วกว่ามัน เดี๋ยวนะผมขอเก็บสองตัวได้ไหมอีกตัวนึงตัวอะไรวะผมลืมโอ้สวยที่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหมันมีควาเจ็ตผมว่าแล้วทำไมผมส่งมา สวยแล้วเหล็กตัวหนึ่งแพ้ธาตุนี้พอดีจบแล้วผมโอ้โหมันใครจะไปสู้ได้วะสู้เทรนเนอร์ประมาณแปดตัวพร้อมแปดแปดตัวพร้อมกันอะเจ็ดแปดตัวพร้อมกันอะเออโคตรโคตรโกง ไปในจีบอล โอ้โหโดนกัด วาง Toxic Spike ไป โอ้โหกัดสองรอบเฮ้ย พอแล้วจะตาย Energy Ball ต้องสมแล้วตัวต่อไปจะเร็วกว่าหรือช้ากว่าโอ้โห พอพอเลยกดออกเลยยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยได้ไหมยอมแพ้เลย เออเสียเวลา โอ้โหจะให้สู้ไงวะ ผมว่าไอ้พายุไอ้ก้อนทรายเดินได้มีประโยชน์อะขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ เออช่างมันละกันค่อยไปสู้ part หน้าเออค่อยไปสู้ part หน้าค่อยไปล้างแค้น part หน้าเพราะผมไม่อยากให้ช่วงนี้มันคลิปยาวเกินไปไง เดี๋ยวมันตัดยากอะไรยากอีกลำบากผมใช่ผมบอกตรงๆว่าลำบากมากเลยโอเคงั้น part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับนะเอาเจอกันใหม่ part หน้านะครับนะบ๊ายบายและผมก็ลืมใส่เข็มกลัดอีกแน่ๆเลยรอดูนะถ้าคลิปนี้ผมลืมใส่เข็มกลัดอีกก็ช่วยคอมเมนต์บอกจะได้ไม่ลืมอีกแต่ก็อาจจะลืมอีกเหมือนเดิมแต่ถ้าใส่ก็ ผมก็น่าจะไม่ลืมแล้วแหละเออว่าถ้ากลับไปดูคลิปที่แล้วก็คือผมลืมใส่เข็มกลัดคลิปที่สู้กับหัวหน้ายิมเสร็จก็ลืมใส่เข็มกลัดเหมือนกันใช่ คลิปนี้ผมหวังว่าผมจะไม่ลืมใส่นะโอเคงั้น part นี้ก็เท่านี้กันนะครับนะบ๊ายบาย